ว้า สวยงามสวยงาม อ่ะสวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันคนโคกรถไถทองคำนะครับ พามาดูพลังสูบเดียวนะครับวันนี้ อยากจะบอกว่าสุดจัดประหลัดโหดเลยนะครับ ยังไม่เคยเจอนะครับสำหรับ สูบเดียววิ่งดินนะครับแต่แถวนี้ ที่อุตรดิตถ์คือว่านิยมมากนะครับ นี่ยาง โอตันนี้ ดูความชันของบ่อนะครับ ชันมาก โอ้ถือว่าแต่ละคันนะสุดสุด สุดสุดทั้งนั้นนะครับนี่นะ นี่นะครับสูบเดียวนะครับไม่มี4สูบ6สูบปนเลยนะครับ
อืม
นี่เครื่อง ส่วนมากก็จะเป็น160เฮ้ย
คัน 111นี่
มีทิฟฟี่ด้วยอ่ะ <laughs> โอ้คันนี้สวยมากเลยครับ คันนี้กี่แสนครับพี่เนี่ย
ทำแค่กระบะใหม่ครับ รถเก่าครับ
ไม่ เป็นรถเก่าใช่ไหมถ้าเกิดว่าเขาทำขายตอนนี้ประมาณกี่แสนนะ
400,000 กว่าครับ
400,000 กว่าได้เครื่องไหมครับ
ใช่
โอ้ ดำได้ทุกคัน ถ้าเกิดไม่ดำคนคงโกยไม่ไหวเนาะ
นี่ครับพนักงานโกยครับ
โอ้นี่คนโกยนี่ <laughs> วันนี้ไม่ไปโรงเรียนอีกแล้ว <laughs> FC พิสันนะครับ นี่นะช่วงล่าง เห็นว่าวิ่งกัน กี่เดือนเปลี่ยนเครื่องทีหนึ่งครับ
มีเปลี่ยนครับ อันนี้12 ปีครับเนี่ยเครื่องครับ
อันนี้เครื่อง12 ปีทำกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียว
เริ่มทำ
แย่เลยครับภาระ
<laughs> แย่เลยใช่ไหมเดี๋ยวคอยดูตอนปีนบ่อครับว่าเสียงจะเป็นยังไง
ขวัญเป็นแท่งครับ
ควันขโมงเลยใช่ไหม
อะไรนะเขาบอกอะไร กี่เดือนนะ
12 ปี
ไม่ใช่อะไร
ที่ว่าพี่
อ่ะ เขาบอกเขา
เห็นเขาบอกว่า4 เดือนเปลี่ยนเครื่อง1ตัวไง
4 เดือน 5 เดือนทั้งหมดก็เปลี่ยนแล้ว
โอ้ใช้เครื่องเปลืองมาก5 เดือนเปลี่ยนเครื่องตัวหนึ่งนะครับ นี่คันไหนสวย อ๋อ นี่นะครับยาง คันนี้ของพี่ชื่ออะไรนะพี่ เบนสวยมากนะครับสวัสดีครับ เจ้าพลังร้อย เท่าไหร่เนี่ย
115
ใช่เหรอ106 <laughs> 115นะจะมา ปีนบ่อไว้ <laughs> จะตัวพิสันอีกแล้วเนี่ยนี่นะครับใช้สายพานจระเข้นะครับ จระเข้ลูกโลก ใช้ดีมากนะครับ นี่ดูต้อง ทดสายพานสี่ร่องนะครับ แต่2ร่อง3ร่องนี่ไม่ไหวแน่นอน
ครับลื่นครับ
ลื่นนะครับต้อง4แล้วก็สโลนี่
ของ Toyota 3L
อ๋อ Toyota 3L นะครับ นี่สุดจัด power ป่ะพี่
ครับ power
ต้อง power ด้วยโอ้ชุดเยอะมาก <laughs>
คอมแอร์เบรกจิฟฟี่ด้วยครับ
อ๋อมีปั่นคอมแอร์เอาไป
เบรก
ไอ้ไล่ลมเบรกนะ
ครับเบรกจิฟฟี่ครับ
โอ้โหสุดยอด นี่นะครับคอมแอร์ ปั่นลมนะครับแล้วก็มีได ชาร์จ สุดยอด นี่ดูช่วงล่างนะครับ โอ้โห สุดยอดงานสร้าง แล้วทำไมเขาไม่ใส่เป็น10ไป6ล้อกันล่ะพี่
มันอืดครับมันหน่วง
อ๋อมันหน่วง
ครับ นี่ดูคันนี้ครับยางเบอร์10ล้อเลยครับ
อันนี้ยางเบอร์ 10ล้อพี่บุญช่วยนี่นะ
ยาง10 ล้อ ขอบ 22.5
ขอบ 22.5 นะครับโอ้นี่เป็นยาง10ล้อเลยนะครับ
สูบเดียวใส่ยาง10
สูบเดียวใส่ยาง10ล้อ <laughs> สุดยอด แต่ว่ารถ มีภาษีทุกคันไอเสียภาษีทุกคัน
ครับเสียง
ถูกกฎหมายทุกคันนะครับสามารถต่อทะเบียนได้นะครับนี่นะ โอ้โห คันนี้ก็สวยแต่ว่าวิ่งดินก็เอาผ้าคลุมไป
ครับผม
อ๋อถูกกฎหมายทุกอย่าง
ครับผม
อ๋อตำรวจเล่นงานไม่ได้นะเพราะว่าถูกกฎหมายนะครับ ดูคันนี้บ้าง โอ้ตอนนี้ เป็นยางมาจากจีนนะครับ เบรกจิฟฟี่
แม่นมาแล้ว ต้นสักใครนี่ตรงไหนนี่ส่วนไหนนี่
วิ่งเที่ยวเท่าไหร่พี่
เที่ยวละ300 กว่าบาทครับ
300 กว่าบาทไปไกลนู่นนะ โอ้ก็ไม่แพงเลย
ครับประมาณ
ได้เยอะด้วย สุดยอดนะครับ ไม่ไปโรงเรียนมาเนี่ย หรือ
5 วัน
โอ้เขาหยุด โควิด แถวนี้โควิดนะครับ พี่สันต้องป้องกันหน่อย <laughs> โอ้คันนี้สวยนะครับของพี่หยอง โอ้คันนี้สวยมาก เดี๋ยวพี่หยอง <laughs> โอ้โห เฮ้ย นี่ โอ้ สุดยอดโอ้ดูกระบอกดำ กระบอกดำใหญ่มาก โอ้โห พี่สันนี่ไม่เคยเห็นนะครับ <laughs> เชื่อว่าหลายๆคนก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนพี่สันนะครับ ผมจำได้แล้วพี่เอคันนี้แหละที่สวนกับเราอ่ะ สวนกับผมเมื่อกี้อ่ะ โอ้โห ดำกี่ตันพี่เนี่ย
น้ำ6 ตันครับ
โอ้โหดำ6 ตันนะครับ
พี่หยองใช่ไหม
สุดยอดเยี่ยมกระเทียมดองไปเลยนะครับ
ผมโทรไปหาเลยแหละ
ดูช่วงร่าง
งบสร้างนี่ ประมาณวันเสาร์
เห็นมา160นะครับ ไม่ต้องมีไดนะเพราะว่าที่เกียร์มีไดสตาร์ทนะครับ พี่เอสัมภาษณ์ได้เลย <laughs> พ่อใหญ่นายาน
200,000ครับฟังไม่ผิดนะครับผมใช้เครื่องสูบเดียวนะ
ก็นี่นะครับเป็นความชันของบ่อเนาะ วิ่งไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอา น่าจะอีกนานว่ามาเนาะ น่าจะนานเนาะเพราะว่าวิ่งไกลพอสมควรนะครับ เป็น10 กิโลนะครับ แล้วทางก็ไม่ใช่ว่าจะเป็น
ทางสุดยอดบ้าง
ทางไม่ใช่ว่าจะวิ่งเรียบเสมอตลอดนะครับมี
เป็น
ขึ้นเขา
ข้าง
เนี่ยดูนี่
ไอ้ที่น่ากลัวมันเป็นข้างๆนี่ด้วยไง
แล้วทางบนลาดยางก็ขึ้นเขาลงเขาเนาะพี่เอเนาะ
สุดยอด
สุดยอดทางโหด
ช่างไทยผมถ้าจะใช่อย่างนี้
<laughs> ผมก็เพิ่งเคยเจอครั้งแรก
ครับ
ปกติแล้วจะเห็นแค่6 ล้อ10 ล้อนะครับ
อันนี้สูบเดียว
อันนี้สูบเดียวนะครับแต่ว่าแรงนั้น6 ล้อมาคันอีกถึงขนาดถึงอายนะครับ
แฝดแฝดปลากาย
แฝดประกายใช่ไหมโอ้ มันคือมาก โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ